สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีในยามบ่าย สวัสดีทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของมี่อัพเสมอๆ เข้ามาแล้ววันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของความเป็นข้าราชการกันสักนิดหนึ่ง หลังจากที่ทุกคนได้รับทราบกันไปแล้วนะคะว่าคุณอนุทินชาญวีรกุลตอนนี้เขาก็เข้ามาควบคุมทางด้านกระทรวงมหาดไทย ณ วันนี้นะคะก็มีการออกกฎ ซึ่งอาจจะทำให้ข้าราชการหลายๆคนอาจจะเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจก็ว่าได้ แต่อาจจะพูดไม่ออกนะคะเพราะว่ามันเป็นภาคบังคับ อย่าใช้คำว่าขอความร่วมมือเลย เพราะว่าการขอความร่วมมือนั้นมันแฝงไว้ด้วยการบังคับ ถ้าคุณไม่ทำก็ไม่ได้ ดังนั้นอย่าใช้คำว่าขอความร่วมมือ ควรที่จะเป็นคำสั่งฟาดเปรี้ยงลงมาเลยก็แล้วกัน ว่าต้องทำต้องแต่งไม่อย่างนั้นไม่ได้นะคะ ดังนั้นขอให้เพื่อนๆที่ได้รับฟังข่าวสารนี้ อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยจ้า เมื่อวานนี้นะคะในวันที่ 17 ตุลาคม ในเวลาเกือบ 2 ทุ่ม ก็มีการออกจดหมายมานะคะบอกว่ากระทรวงมหาดไทยขอความร่วมมือข้าราชการทั้งหมด อย่างด่วนที่สุด โดยการแต่งกายในการปฏิบัติงาน ตั้งแต่วันจันทร์ อังคาร พุธ โดยจะเริ่มมีผลในวันที่ 21 ตุลาคมนี้ กระทรวงมหาดไทยขอความร่วมมือ บังคับ <laughs> คงต้องใช้คำว่าขอบังคับ ให้ข้าราชการแต่งกายในการปฏิบัติงาน ในวันจันทร์ อังคาร พุธ โดยเริ่มต้นมีผลตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคมนี้ มีการร่อนจดหมายนะคะ จดหมายได้ลงว่าหนังสือด่วนที่สุด ที่กระทรวงมหาดไทย 0201.2/ว11073 ลงวันที่ 16 ตุลาคม 2567 เรื่องขอความร่วมมือเกี่ยวกับการแต่งกายในการปฏิบัติราชการ เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด อ้างถึงหนังสือกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่มท 0201.3/ว 1656 ลงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ตามหนังสือที่อ้างถึงกระทรวงมหาดไทยได้แจ้งขอความร่วมมือบุคลากรในสังกัด สวมใส่เสื้อสีเหลือง ตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 หรือใส่ผ้าไทยสีเหลือง ประดับเข็มที่ระลึกในงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 คู่กับเข็มที่ระลึกพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 แทนการแต่งกายปกติ ในทุกวันจันทร์ที่เป็นวันทำการ รวมทั้งในวันหรือโอกาสอื่นที่มีความเหมาะสม และแต่งกายเครื่องแบบกากีคอพับ ในทุกวันอังคารที่เป็นวันทำการ ความละเอียดแจ้งแล้วนั้น ดังนั้นเพื่อเป็นให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย อันนี้คืออ่านตามหนังสือเลยนะ ภาษามันจะดูแปลกๆไปหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจว่าคนพิสูจน์อักษรมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นเรื่องปกติ ใครที่อยู่ในหน่วยงานราชการสามารถมาแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะว่าประโยคที่ว่า ดังนั้นเพื่อเป็นให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย คือมันดูแปลกๆนะทำไมคำว่าเป็นมันเข้ามาได้ยังไง น่าจะเป็นดังนั้นเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย และสร้างวัฒนธรรมอันดีงาม ในการนี้จึงขอให้ปฏิบัติโดยยึดหนังสือฉบับเดิม และเปลี่ยนการแต่งกายใน2วันดังนี้ 1. วันอังคารที่เป็นวันทำการแต่งกายด้วยเสื้อผ้าไทย หรือผ้าพื้นเมืองสีสุภาพ 2. วันพุธที่เป็นวันทำการแต่งกายด้วยเครื่องแบบกากี คอพับ หรือเครื่องแบบของหน่วยงาน โดยขอความร่วมมือบุคลากรในสังกัด ถือปฏิบัติโดยพร้อมเพรียงกัน ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม 2567 เป็นต้นไป คำสั่งนี้ก็ถือว่าเป็นคำสั่งที่มัดมือชกกันนะ เพราะว่าจะต้องเริ่มไปพร้อมๆกันในวันที่ 21 ตุลาคมนี้แล้ว แต่เราเข้าใจว่าพวกหน่วยงานราชการทั้งหลาย พวกข้าราชการ น่าจะเป็นภาคบังคับนะที่จะต้องมีชุดพวกนี้อยู่แล้ว ชุดทางการสีเหลือง หรือว่าพวกชุดผ้าไทยอะไรต่างๆ ก็น่าจะมีการใส่เป็นครั้งเป็นคราวอยู่แล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าพวกเข็มกลัดอะไรพวกเนี้ยเขามีแจกให้หรือเปล่า หรือว่าจะต้องไปซื้อหากันเอง หรือว่าพวกชุดผ้าพื้นเมือง ถ้าบางครอบครัวไม่เคยมีอยู่แล้ว หรือว่าไม่ได้สั่งตัด หรือว่าไม่ได้มีเตรียมมาไว้ก็อาจจะต้องไปจัดหาไปซื้อมาใหม่ นะ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะเราก็ไม่ได้รับราชการเนาะ เพราะฉะนั้นในคำสั่งที่ด่วนที่สุดครั้งนี้ออกมา สำหรับใครนะคะที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ใน หน่วยงานราชการแล้วมีผลกระทบหรือว่ามีความรู้สึกอย่างไรต่อการประกาศออกมาในครั้งนี้หรือว่าเรื่องด่วนในครั้งนี้ของคุณอนุทิน ของกระทรวงมหาดไทยก็สามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือว่ามาแสดงความคิดเห็นมาบอกกล่าวให้เราทราบบ้าง ก็จะเป็นพระคุณอย่างมาก เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารนี้แล้วคิดว่ามีประโยชน์อย่างไร สามารถพัฒนาประเทศชาติหรือว่าหน่วยงานราชการของประเทศไทยให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้หรือไม่ อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ